วันนี้เราก็จะมาทำกระทงนะคะ กับ ผักกาดขาวนั่นเอง มาดูกันนะคะ ว่าวิธีทำทำยังไงกันนะคะ ก่อนอื่นมีผักกาดขาวนะคะ ก็มี ดอกไม้ ก่อนอื่นเราก็ตัดผักกาดค่ะ นี่นะคะ ก็เอาเข็มกลัด ปักไว้นะคะ เอาตรงนี้ให้มันเสมอกันเนาะใบนะคะ เอาให้มันเสมอกันนะคะ แต่ข้างในนี้ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงก็ได้นะคะ เอาให้ใบมันเสมอกันนะคะ สองก็ใบผักกาดเหมือนเดิมนะคะ เข้าเหมือนเดิม ไม่ต้องปักหมดนะคะ เพราะเดี๋ยวมัน จะหลุดเนาะ เพราะเราไม่ได้ใช้ เราต้องเอาจังหวะนะคะ ตรงนี้มันนะคะ เขาเรียกว่าเอาระหว่าง นี่นะคะ แซมๆกันเข้าไปนะจ๊ะ ก็จัดตามที่เราต้องการนะคะ ว่าเราอยากได้ หน้าตาประมาณไหนนะคะ อยากได้หน้าตาประมาณไหนก็ จัดเอาเลยนะคะ แค่นี้เราก็เอาธูปนะคะ มาปักตรงกลางไว้เลยนะคะ ก็จะได้เป็น กระทง ผักกาดขาวดอกดาวเรืองนั่นเองนะคะ ก็หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเนาะ อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ 10 นาทีก็ได้กระทงสวยๆอย่างนี้แล้วนะคะ ก็ลองทำดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดขาวก็ดอกดาวเรืองนะคะ ก็ยังไงก็เอาไปลอยกระทงได้เลยนะคะนี่ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ถ้าใครอยากจะลองทำดูนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ ก็ซื้อผัก กาดหรือผักอะไรก็ได้ หรือว่าเป็นมะละที่เราอยากจะเอามาทำเนาะแบบ ประดิษฐ์นะคะ ว่าเราอยากได้แบบ ลอยกระทงแบบไหนนะคะ เราอยากได้แบบไหน อยากได้หน้าตาไหนเราก็ลองดูค่ะ ลองดูได้ไม่ยากเลยนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม โอเคนะคะยังไงก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ที่เข้ามาติดตามชมนะคะ บายค่ะ